สวัสดีครับมาอีกหนึ่ง EP นะครับ เปิดกล่องนะครับ ที่เช่าวัตถุมงคลมานะครับ แล้วก็มาเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆ แล้วก็สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 30 เหรียญเท่านั้น เอ้ย 30 ลังเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆ ผู้สร้างก็คือพี่ป๋องสุพรรณนะครับ มีแบบให้ลุ้นหวยด้วยนะครับ ปีที่แล้วใครเห็นแล้วก็อยากได้ก็ต้องหาแล้วนะครับ แล้วนี่วันนี้มี อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะสองกล่อง ผมก็ไปปิดลุ้นมานะครับ ปิดลุ้นแล้วก็ประมูล เดี๋ยวนี้ทีมงานของพี่ป๋องเขาจะมีแบบปิดลุ้น ถ้าเนื้อบนๆก็จะมีการประมูลนะครับ เป็นรุ่นชนะจนรุ่งเรืองนะครับ เสมาวัดหนังนะครับ ก็ทำบุญทั้งหมดเลยนะครับเนาะรุ่นนี้ทำบุญทั้งหมดเลยมีแค่30ลังหรือ 3,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีแช่น้ำมนต์อีก 200 เหรียญก็ประมาณ 3,200 เหรียญนะครับ ถ้าแจกทองคำแต่แจกทองคำอีก 1 เหรียญก็โอ้โห3,201 เหรียญเท่านั้น นี่ไม่ตัดปีกนะครับ เดี๋ยวนี้พระเครื่องนะเขาจะมีเขียนอย่างนี้นะครับนี่ชุดกองบุญพิเศษนะครับ เนื้อมหาชนวนพิเศษไม่ตัดปีกนะครับ หลังยันเกาะเพชรหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับยันเกาะเพชรเนี่ยจะอยู่ในหลังหลวงพ่อเดิม เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่ฤาษีลิงดำแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางโคนะครับนี่สืบสานยันเกาะเพชรเลย ยันนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามีความเมตตาสูงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยมีด้วยนะครับ ยันเกาะเพชรนี่นะครับ เขียนกองบุญ อันนี้เราตัวเลข เลขเบิ้ลนะ 44 นะครับโอ้โหเลขสวยด้วย เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ไม่ตัดปีก ถือว่าดีมากๆนะครับ ผมให้ดูเนื้อนะ เนื้อสวยมากนี่นะครับ เนื้อนี่ผิวรุ้งเลย นี่เขาหน้าตาเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญรุ่นนี้ แต่สวยจริงนะรุ่นโอ้โหนี่ผิวสวยมากเนื้อชนวน เนื้อมหาชนวนนะ เนี่ยมีลังละเหรียญเท่านั้นนะครับ มี 30 ลังก็ลังละเหรียญเท่านั้นอ่ะถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยมากอ่ะหนึ่งเหรียญที่ผมได้ <coughs> ไปเหรียญต่อไปนะฮะ เนื้อมหาชนวนลมดำเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้สร้างแค่10เหรียญ อ่ะ อันนี้เนื้อมหาชนวนลมดำ ลงยา ลงยาด้วยนะครับ เอ้ย อันนี้ลงยาขาวนะครับ อันนี้สวยเลย อันนี้ดูคลาสสิกนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนและลมดำ ลงยาจีวร ลงยาขาว สวยมาก จะมีสอง ด้านหลังเนี่ยมีสองแบบ มี อะไรนะ ยันกอบเพชร แล้วก็พัดยศนะครับ สวยทั้งสองแบบเลยนะครับ อันนี้เขียนกรรมการนะครับ แล้วก็เลข40นะครับ แล้วก็ตอกคำว่าคูณนะครับ โอ้โห ตอกหลายตอกเลย แล้วก็มีตอกตรงนี้อีก ผมไม่ได้แกะออกมานะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าเผื่อใครที่จะเช่าผมอะ ผมไม่ได้โดนมือเลยนะฮะ นี่ตอกตรงนี้มช.มหาชนวนนะครับ เนี่ยสร้าง10เหรียญเอง จาก 3,000 เหรียญนะ สีนี้นะ <coughs> มีแค่10เหรียญ 10เหรียญเท่านั้น อ่ะ ไปอีกหนึ่งกองนะครับ อันนี้เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ประมาณกี่เหรียญไม่รู้นะ รุ่นนี้เช่ากันตั้งแต่รุ่นละ799นะครับ แล้วก็ประมูลกันมานะครับ ถือว่าไม่แพงนะ เอาจริงๆพระสร้างน้อย แล้วก็เรามีเจตนาที่บริจาค ร่วมทำบุญแล้วกันเนาะ ร่วมทำบุญกับทางวัดบัลลังก์ ก็เช่าวัตถุมงคลเราก็ได้บุญแล้วนะครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์สายตรง หรือ คนที่นักสะสมเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ หลวงพ่อคูณนี่เลย ศิษย์หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ สืบสานยันเกาะเพชรนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่ผมเปิด แล้วก็ผมก็ได้อันนี้ด้วยผ้ายันนะครับ ผ้ายันผมมี2ผืนแล้ว นี่ ยันสีทองอย่างนี้นะครับ นี่หลวงพ่อคูณอายุ 73 ปีนะครับ ครบรอบ6วาระ 6รอบนะครับ ครบ6รอบนะครับ นี่วัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นวางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ และฉลองอายุวัฒนมงคล ถือว่ามีบุถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากๆ อ่ะ มีสี่กล่อง อึ๊บ <coughs> นี่ ได้ลุ้นหวย 3 ตัวบน ถ้าเลขออก 531 ผมได้เนื้อทองคำเลยนะครับ ทองคำมีหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเลยนะครับ ในประเทศนะครับ <coughs> เมื่อคืนเนื้อทองคำจบไป 120,000 นะครับ masterpiece หนึ่งเดียวเหมือนกันลงยาแดงขอบแล้วก็ฝังเพชรนะครับอันนั้นก็หนึ่งเดียวเลย อันนี้แกะได้ไหมเขาซีลมาแล้วอันนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะ <coughs> นี่ เนื้อมหาชนวนสูตรพิเศษไม่ตัดปีกนะครับเซอร์ไพรส์หน้ากากปอกลูกปืนนะครับสร้าง10เหรียญเหมือนกันโอ้โหผมนี่สุดยอดจริง ลุ้นลุ้นและลุ้นอีกนะครับ อันนี้เลขเบิ้ลอีกนะครับเลข22นะครับเลขเบิ้ล นี่ตอกพิเศษตอกกองบุญนะครับ เยอะมากนะครับหลังพัดยศผิวชนวนผิวมหาชนวนเนี่ยสวยมากๆนี่ คือหน้าตาหลวงพ่อถ้าเฉพาะรุ่นนี้นะเหมือนหลวงปู่ทิมนะ น่าจะเจตนาผู้สร้างถือว่าทำให้คล้ายๆนะนี่ได้รุ่นนี้ ACI นะครับ539นะครับถ้าหวยออก539ได้รับทองคำเลย มูลค่าหลักแสนนะทองคำนะแต่ส่วนใหญ่ใครได้ก็ไม่ขายฮะ <coughs> เนื้อมหาชนวนนะฮะ แบ็คโรเดียม 2K พื้นทองเมื่อวานผมได้พื้นเงินวันนี้ได้พื้นทองนะครับอันนี้สร้าง10เหรียญเหมือนกันเซอร์ไพรส์เลข0อันนี้แกะได้นี่เขาไม่ได้เลี่ยมนี่ อันนี้สวยเลยนะครับนี่ ใครที่ยังหาพระเกจิสะสมไม่ได้นะลงทุนนะผมว่าก็แนะนำนะครับ30ลัง 3,000 เหรียญไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะฮะเลข70นะครับตอกคำว่ารวยแล้วก็กองบุญนะครับหลังยันเกาะเพชร แนะนำรุ่นนี้ถือว่าสวยงามมากแล้วก็ เขาเรียกเจตนาการสร้างแล้วกันเนาะถือว่าดีมากๆอันนี้สวยลงยาขอบแดงอันนี้แดง แดงขาว น้ำเงิน แดงขาวน้ำเงินอันนี้สวยคลาสสิกเลย โอ้โหเหมือนทองคำเลยนะองค์นี้ <coughs> ไปต่อนะฮะ โอ้กล่องนี้ไม่ได้ลุ้นนะฮะ อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้าปอกลูกปืนนะครับขอบนวะ นี่ดู นะครับ เนื้ออันปาก้าหน้ากากปอกลูกปืนขอบนวะเซอร์ไพรส์ลงยาขาวนะครับสร้าง10เหรียญเหมือนกัน อันนี้เลข40นะฮะเลข40เลขก็ อยู่ต้นๆนะครับ สร้าง10เหรียญเท่านั้นนะ เหรียญประกบ นี่ อันนี้สวยเลยอันนี้สวยเลยขอบเป็นนวะนะครับ อันนี้ขอบเป็นนวะนะครับแล้วก็หน้าเป็นปอกลูกปืนนะครับก็เป็นเหรียญประกบนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยมีคุณค่านะครับ การสร้างโหยากเหมือนกันนะแบบเนี้ยนะ กว่าจะตัดกว่าจะอะไรนะครับ เหรียญหนาแล้วก็พุทธศิลป์สวยแล้วกันคมนะครับ ก็เช่าเก็บกันได้นะครับ เช่าเก็บกันได้เลยนะครับ อ่ะไปต่อโหกล่องนี้ไม่ได้ลุ้นไอ้นี้เลยอะ ลุ้นแบบเนี้ยนะครับ ผมมีแค่2กล่องที่ได้ลุ้นนะวันนี้ มากล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายของคลิปนี้โอ้โหไม่ได้ลุ้น อันนี้เนื้อมหาชนวนนำฤกษ์นะครับ อันนี้ก็สร้าง10เหรียญเหมือนกัน นี่ เนื้อมหาชนวนเซอร์ไพรส์ลงท้าย8นะครับลงยาฟ้าอันนี้สวยอันนี้ เฮ้ยอันนี้เลข8ด้วย อันนี้เลข8นะฮะ เลขตัวเดียวนะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากเลขมงคลเลยดูนะฮะ ดูนะ แกะเลย <coughs> มี10เหรียญ และดูเลขนะครับเลข8นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ โอ้โหเนื้อมหาชนวนเนี่ยบอกเลยว่าปลุกเสก5วัดนะ ปลุกเสก5วัดนะครับ เป็นลงยาร้อนด้วยนะครับนี่ เลข8นำฤกษ์กองบุญนะฮะ โอ้โหอันนี้สวยเลย อันนี้สวยเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสวยมาก แต่เหรียญหนานะรุ่นนี้ น่าบูชาน่าสะสมนะครับเก็บเป็นตอนนี้ราคาไม่แพงนะถ้าอีกหน่อยท่าน มีกระแสนะครับราคานี้ผมว่าเก็บไม่ได้อย่างน้อยก็หลักพันน่ะ 3-4 พันต้องมีนะครับต่อเหรียญนะเหรียญธรรมดานะถ้าเลขสวยๆก็จะแพงหน่อยนะครับ โอ้โห องค์นี้ผมท่วมสุดแล้ว <coughs> นี่ เนื้อมหาชนวนนำฤกษ์นะครับ ลงท้าย8โอ้โหต้องมีน่าจะมีเหรียญเดียวหรือเปล่าถ้าลงท้าย8อ๋อมันจะมีเลข8 1 8 2 8 3 8ใช่ไหมถึงจะทั้งหมดเนี่ย เลข8ก็มีตัวเดียวเนี่ยอันนี้ท็อปแล้วท็อปของเนื้อนี้แล้วนะครับของสีนี้แล้ว โอ้โหเนี่ยทรงคุณค่ามากๆโอ้โหสุดยอดเลยองค์นี้เลข8เลขมงคลด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมท่วมอยู่1เหรียญแล้ว ท่วมแล้วนะครับ1เหรียญเลย ใครที่อยากสะสมนะผมแนะนำนะรุ่นนี้ผมว่าเป็นพระที่สร้างน้อยด้วยแล้วก็การจัดสร้าง เจตนาชัดเจน เนี่ยองค์เนี้ยแช่น้ำมนต์น่ะใครที่ไม่ได้ดู EP ที่แล้วเนี่ย <coughs> กล่องแช่น้ำมนต์จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับสีจะสีเทาๆนี่นะครับ ผมไปปิดลุ้นมา 2,800 นี่แกะให้ดูนะครับเมื่อวานนี่เนื้อนวะนะครับลงยาแดงร้อนนะครับลงยาร้อนด้วยนะครับอีกถ้ายิ่งนานลงยายิ่งสวยก็ไม่อีกนะครับ นี่คราบเทียนยังติดอยู่เลยนะครับเลข91นะครับตรงนี้เขียนว่าแช่น้ำมนต์นะครับกรรมการแล้วก็พิเศษตอกคูณข้างบนห่วงนี้นะครับ โอ้โหสุดๆนะครับรุ่นนี้นะครับคิดดูดิ ถ้าเราเอาไปใส่แบบเลี่ยมอย่างเงี้ย นี่ สวยเลยนะครับอันนี้ใช้เลี่ยมเงินนะ ถ้าเลี่ยมทองนี่สวยเลยนะ ถ้าเลี่ยมทองนี่บอกเลยว่าสวยมากนะครับใครที่มี budget นะฮะ budget เนี่ยสร้าง200เหรียญที่ผมบอกอยู่ในบาตรน้ำมนต์ ตอนพิธีปลุกเสกเลยนะครับเข้มขลังก็มีอีกนะครับก็ใครที่อยากมีแบบนี้นะครับใครที่อยากสะสมนะจริงๆผมก็ไม่ได้แนะนำหรือชักจูงให้มาลงทุนหรือสะสมตามผมนะแต่เป็นความเชื่อเท่านั้นนะความเชื่อความศรัทธานะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็เก็บเป็นพุทธศิลป์ได้นะครับถ้าจะลงทุนถามว่าได้ไหมต้องรอรอบนะครับแต่ว่าผมจะเก็บช่วงต้นน้ำนะครับ ช่วงต้นน้ำ บางทีพระถ้าเราไปตามกระแสมากๆนะครับราคาก็แพงนะครับแต่เราต้องเก็บแบบตอนที่ยัง ไม่มีกระแสมากนักนะครับ เพื่อเราจะได้เก็บของที่ถูกกว่าชาวบ้านเขานะครับที่ขึ้นไป 10,000 20,000 เราไปเก็บ 10,000 20,000 ก็ได้ถ้าเรามีงบนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่ศิลานะครับก็ถ้าพระมีชื่อเสียงช่วงหนึ่งแล้วก็พระก็ราคาพระก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ไปเก็บตามนั้นนะมันก็จะแพงนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> EP นี้ประมาณนี้โอ้โหวันนี้ให้ดูครับ ให้ดูนะครับสวยทุกเหรียญนะครับ น่าเก็บมากๆนะครับ นี่สวยทุกเหรียญเลย โอ้โหสวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยมาก ใครจะเก็บตามผมก็เก็บได้เลยนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ EP นี้ประมาณนี้ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ